สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่บอยดินด่วนครับมื้อนี้ <laughs> บ่มีงานแลนครับมาเบิ่งน้ำครับพามาเบิ่งน้ำ เบิ่งฝายครับพี่น้อง เบิ่งได้ยินแต่เสียงน้ำตน งานรถดำบ่มีเลยครับช่วงนี้ มิดจีรี มีกะแลนบ่ได้ครับฝนตก นี่ก็ไป ไปใส่ยังไหวบ่นี่ แนวดักป่า กันปลาเพิ่นออกเพิ่นว่า กับฝ่าย เพิ่งแล้วมั้งนี่ 430,000 บาทถ้วน ฝายน้ำล้นห้วยสันตอนล่าง20 เมษายน 63ครับเพิ่งแล้ว ฟังเมษานี่ มีมองครับ <laughs> มีมองมีด่าง ปลาอย่างนั้นปลาลูกขอบป่ะนี่ ตัวยามันผ้าหัก 1 2 3 4 5 5ช่องครับ ปลายังเดียว ก็ปลาหน่อย เป็นตะขาดแต่น้ำซอลงขางท่อนี่เรียบร้อยเลยนี่ผมว่า บ่ยั่ง จุดพุดเลย พอพี่ฟังครับพี่น้องพาเบิ้งรถอยู่แล้วครับมันนี้รถไถครับ คู่ยันมาครับ EF รุ่นยอดนิยมครับพี่น้อง คุณดันครับมาเจอคุณดันงานช่วงนี้มีแต่งานคุณดันครับ ทำงานแมคโคร รถดำนี่บายบาย สู้อะไรครับ รถดำนี้ บ่เป็นตาครับช่วงนี้ โอ้รถสมุทรปราการตัวนี้กง3904สมุทรปราการครับ เข้าหนาบ่หลอกไง เอาเผาหนาบ่หลอกบ่อยขวัญ ให้ขวัญ ทำความสะอาดขั้นแดนครับ ให้มันแปลนมา ขาดจากเครื่องตัดหญ้า ผ่านหาครับ เฮ้ยขวัญ ผ่านหนาอัน เผาหนาบ่หลอกสมอง เผาหนาบ่หลอกสมอง ไถบ่ใส่เผาหนาหลอกบ่ รุ่นนี้แห้งยักแห้งบ่แห้งครับ EF 9 49 494T เข้านาบ่ต้องใส่ก็ได้ไถได้คือกันครับ จวดคือกัน EF 9494 49แรงครับ มีแต่เผาหลังเลยพี่น้อง เบิ่งอุ้มดินครับ แต่มีเผานาจัง แจ๋ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องกดติดตามนำช่วงนี้ก็อาจจะบ่มีคลิปครับ <laughs> ช่วงนี้บ่มีงานเรียนเลยครับงานรถดำบ่มีแล้วพี่น้อง จอดอย่างเดียว ก็เลยได้ตัวแสดงเป็นรถไถครับมื้อนี้ พระเอก เรื่องมื้อนี้ ยันต์ม่าร์ ef494t ครับ รถ สมุทรปราการนะครับนี่ทะเบียนสมุทรปราการ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ บอยดินด่วนกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ